ถึงเวลาออกไปดูบอลแมตช์แรกของเราแล้วนะคะ วันนี้จะไปดู Arsenal เจอกับเวสต์แฮม ที่สนาม Emirates Stadium ตอนนี้นะ เห็นมืดๆอย่างนี้นี่เพิ่งจะ5 โมงเย็นเองนะคะ
5โมง บอลเตะ2 ทุ่ม
<laughs> แต่วันนี้บอลเตะ2ทุ่มเราคิดว่าเราอยากจะไปถึงก่อนอย่างน้อยสัก2ชั่วโมง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูแบบว่ารอบๆสนามแล้วก็รวมถึง lounge ด้วยนะคะข้างใน ไปหาอะไรกินกัน แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู megastore ของ Arsenal ด้วย เดี๋ยวตอนนี้เรานั่ง tube นะคะใต้ดินจาก Hammersmith ไปลงที่สถานี Arsenal ได้เลยค่ะ
แล้วก็เดินต่ออีกแป๊บนึง ใช่ปะ
ใช่ น่าจะขึ้นไปก็ใกล้ๆถึงเลย
โอเค let's go
Let's go!
London forever. Whatever the weather, these streets are our own, and my heart will leave you never. My blood will forever run through the stone.
เรามาถึงสถานี Arsenal แล้วนะคะ เดินขึ้นมาปุ๊บก็ได้รับบรรยากาศกองเชียร์เลยเขาก็เริ่มร้องเพลงกัน แล้วก็ขึ้นมาก็เจอร้านขายพวกของที่ระลึกพวกผ้าพันคอของ Match Day แล้วก็ผ้าพันคอของ Arsenal อะไรอย่างเงี้ยเนาะมีของที่ระลึกแล้วก็มีอาหารขายมีเบอร์เกอร์ น่ากินมาก
เมื่อกี้เดินเข้าไปถามผ้าพันคอ 50
เมื่อกี้ไปถามผ้าพันคอ50นะคะข้างนอกยังแพงขนาดนี้เลยอะ ก็เลย เนื่องจากเราไม่ใช่แฟน Arsenal ก็เลยเก็บตังค์ไว้ก่อนนะ ที่เคยรู้มาก็คือว่าไอ้พวกผ้าพันคอแบบ match day อะ ที่มันเป็นครึ่งครึ่งแบบครึ่งทีมครึ่งทีมอย่างเงี้ย ที่เคยรู้คือพวกแฟนที่เขา die hard อะ เขาจะแบบไม่ค่อยชอบ เพราะว่า เขาไม่ชอบที่เหมือนแบบสโมสรเราไปอยู่บนผืนเดียวกับ สโมสรอื่น
London forever. Whatever the weather, these streets are our own, and my heart will.
ตอนนี้เวลา 6 โมงนะคะ ก็คือ 2 ชั่วโมงก่อนแมตช์เริ่มเตะนะคะ ก็เริ่มมีคนทยอยมาแล้ว แต่ว่ายังไม่เยอะมากเนาะแล้วก็แต่ก็เริ่มคึกคืนแล้วล่ะ บรรยากาศดีมาก เพราะอากาศเย็น แล้วก็มีแบบประดับไฟด้วยช่วงคริสต์มาส เดี๋ยวเราพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ซื้อของกัน
And my heart will leave you never.
ตอนนี้เรากำลังเดินไปเมกาสโตร์กันนะคะ ตามหาก่อนไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน
ไม่เคยมา หนาวมากตอนนี้ 5 องศา
หนาวสุดๆ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูบอลกันวันนี้นะคะ นั่นก็ขอ กล่าวถึงผู้สนับสนุน ช่องเรานะคะ แล้วก็ผู้สนับสนุนบัตรที่ทำให้เราได้มาดูวันนี้นะคะ UKticketfinder นะคะ สุดยอดมากๆนะคะ ทีมแอดมินก็คือใจดีมาก ที่นั้นเล่าไปนะคะ ตอนคลิปที่แล้วนู้นว่า ตอนแรกเราจองตั๋วกับเขาเนาะ แล้วเราก็ จองไปก่อนที่มันจะ confirm แล้วพอเขามีการเปลี่ยนวันเปลี่ยนแมตช์นะคะ ทางแอดมินอ่ะเขาก็แบบใจดีมาก เขาก็เอาบัตรไปขายต่อให้เรานะคะ แล้วก็ให้เลื่อนบัตรนะคะ มาดูแมตช์นี้แทนก็คือ Arsenal เจอเวสต์แฮม เรื่องเต็มๆไปฟังได้ที่คลิปที่แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณ UKticketfinder ด้วยนะคะ ใครที่อยากมาดูบอลที่อังกฤษนะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางแล้วก็แท็กช่องทางต่างๆเอาไว้ให้ รับรองว่า ได้ราคาโอเค ไม่โดนโกงด้วยเนื่องจากว่าแอดมินเป็นคนไทยนะคะ แล้วก็ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจองอะไรยังไง โอเค
And my heart will leave you never. My blood will forever run through the
ตามกำแพงนะคะ เขาจะมี รูปของนักเตะในตำนานของเขาอย่างแบบนี้ก็ เดนิสเบิร์กแคมป์นะคะ ก็มีพวกบ๊อบบี้วิลสันอ่านถูกป่าวะ <laughs> นั่นแหละ อยู่ตามกำแพง สรุปแล้วเราเดินตามหาข้างบนอยู่ตั้งนาน แต่ร้านมันอยู่ข้างล่างนะคะ ชื่อว่า The Armory คนเยอะมากข้างล่าง เขาซื้อของกันอยู่นี่เอง ตรงนี้นะคะเป็น Box Office ที่ใครที่จองตั๋วแบบ Official กับเขาไว้ก็คือมาเอาตั๋วที่นี่นะคะ
ตอนนี้โซเอาแล้ว
ตั๋ววันนี้คือโซเอาแล้วนะคะ หมดแล้ว เลยคิดว่าคนที่เขามาต่อแถวน่าจะเป็นคนที่เขามาเอาบัตรนะคะ และนี่นะคะคือช็อป Mega Store ที่เราตามหานะคะ The Armory เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
London forever. Whatever the weather, these streets are our own, and my heart will leave you never.
My blood will forever run through the
ซื้อของมาเสร็จแล้วนะคะ ข้างในเขาไม่ค่อยให้ได้ถ่ายเท่าไหร่ก็เลย แอบถ่ายมาได้นิดนึง แต่ของที่เราซื้อมานะคะก็ ตะดา ผ้าพันคอของ Official นะคะ แล้วก็ แบบเป็นสายคล้องคอ lanyard นะคะ ไว้ไปทำงานได้ ซื้อไม่แค่2อย่าง เดี๋ยวจะใส่เลย อันนี้แนะนำทุกคนนะคะ ใครที่จะซื้อผ้าพันคอ อย่าซื้อข้างนอกนะคะ เพราะว่าแพงกว่าเยอะมาก ข้างในถูกสุดแล้ว 12 ปอนด์ มาซื้อข้างในนะคะ
อืม
ของ Official ซื้อของเสร็จแล้วเราก็เดินไปที่ ประตูแล้วนะคะ ทางเข้าของเรา ประตูที่เราจะเข้าก็เป็นทาง North Club Entrance นะคะ เราจะเข้าแบบหรูๆ ใช่ใช่ใช่
โอ้
อาจจะไม่ถึงกับ Diamond Club แบบอย่างนี้ แต่ว่า น่าจะดีเนี่ย Club Level
อ่า
เราจะได้นั่งอยู่ข้างหลังประตูนะคะ เป็น โซนที่แฟน hardcore เขาอยู่กัน มาถึงหน้าประตูเราแล้วนะคะ ทางเข้าของเราหรูหราไหม <laughs> เดี๋ยวเข้าไปข้างในเราจะมีเลาส์ไปสั่งของกินกันค่ะ ไป
London forever. Whatever the weather, these streets are our own, and my heart will leave you.
เราได้ที่นั่งแล้วนะคะ อยู่ข้างใน Club Lounge นะคะ นี่เราไปสั่งเขาเรียกว่าสเต็กแซนด์วิชกันมาแบบจัดเต็มคนละอัน
With chip
with chips with อย่างนี้เรียก chips นะ
with chip
ไม่ใช่ crisp อันนี้ chips ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายด้วยนะ chips
และน้ำ2ขวด
และน้ำ2ขวด ราคาแรงมาก ยิ่งกว่าร้านที่เราไปกินเมื่อกลางวัน
49.7
เคี้ยวไม่ออกอ่ะ เนื้อมันหนามากอ่ะ เหนียวโคตรอ่ะ อืม ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ตอนนี้ลิเวอร์พูลเตะอยู่แล้วแบบแข่งกับแอสตันวิลล่า แล้วแบบ ยิงเข้าไปใช่ปะเมื่อกี้ตอนแรกตอนที่แอสตันยิงเข้าอ่ะ คนเฮแบบเฮ้ยเมื่อกี้พอลิเวอร์พูลยิงเข้าอ่ะ คนแบบเออ เงียบกริบ รู้เลยว่าแฟน Arsenal ไม่เชียร์ลิเวอร์พูลนะ อันนี้นะคะเป็น หนังสือที่เขาจัดทำสำหรับ Match Day แล้วเขาก็แจกให้กับสมาชิกของคลับนะคะ ซึ่งในเนี้ยมันก็จะมีรายละเอียดแบบว่าเรื่องราวต่างๆของคลับอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีบอกเอาไว้เลยว่าวันเนี้ย ทีมอะ squad มีใครบ้าง แล้วก็ใส่ชุดสีอะไร แบบ Arsenal วันนี้ใส่ชุดสี แดง กางเกงขาวถุงเท้าแดงอย่างนี้นะเวสต์แฮมจะใส่ดำทั้งชุด เวสต์แฮมของเดวิดมอยส์ ก็มาพูดถึงสถานการณ์ของสองทีมนี้กันนะคะ สำหรับ Arsenal นะคะ ตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงอยู่นะคะ แบบจ่าฝูงแบบ ชิลๆจะว่าชิลก็ไม่ได้ เพราะว่า ล่าสุดเนี่ย ตอนนี้ Arsenal มีอยู่ 37 แต้มนะคะ แข่งไปทั้งหมด 14 เกม ซึ่งมีแต้มนำที่ 2 ณ เวลานี้ก็คือนิวคาสเซิลนะคะ ที่แข่งไปแล้ว 16 เกมเนี่ย อยู่ประมาณ 4 แต้ม ซึ่งเดี๋ยวถ้าวันนี้ Arsenal ชนะอีก ก็อาจจะฉีกออกไปอีกนะคะ ก็มารอลุ้นกันวันนี้นะคะ ในฐานะที่เรามา นั่งเชียร์กับเจ้าบ้านเราก็จะเชียร์ Arsenal นะคะ แต่ว่า <laughs> ถ้าเวสต์แฮมยิงได้ก็แอบดีใจอยู่เบาๆ
North London forever. Whatever the weather, these streets are our own, and my heart will leave you never. My blood will forever.
อยู่ในสนามแล้วทุกคนได้เข้ามาที่นั่งแบบดีมาก อันนี้คือที่นั่งแบบกว้างแล้ว <laughs> ก็อยู่หลังโกลพอดีเลยนะคะ ตอนนี้นันเข้ามาประมาณ 20 นาทีก่อนเกมเริ่มนะคะ เขาก็กำลังวอร์มกันอยู่ อากาศหนาวมาก แล้วก็แบบเปิดเพลงคริสต์มาสตลอดเลย
As you know, last season saw the launch of our No More Red campaign, a long-term commitment by
อีก 15 นาทีเกมจะเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้คนเริ่มเข้ามาในสนามเกือบเต็มแล้ว ตื่นเต้นมากเลย เราอยู่หลังโกลเราเห็นชัดมาก เพราะว่ามันเป็นโซนเหมือน hospitality อย่างเงี้ย มันก็เลยได้วิวที่ดีหน่อย
อยาก
อีกครั้งนะคะ ขอบคุณ UKticketfinder ค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักไปถามได้เลยนะคะ คิดว่าวันนี้สกอร์เท่าไหร่
1-1แล้วกัน
1-1 เหรอ
ใช่เท่าไหร่
2-1
ใครสอง
Arsenal
โอเค
Number 5, Thomas Partey. Number 6, Gabriel. Come on, you Gunners!
เกมเริ่มแล้ว
เฮ้ย จาน ฮะ ออฟไซด์
ออฟไซด์อ่ะเย่ไปแล้วหนึ่ง
โอ้ย Arsenal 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 เอ้ ย เยี่ยมเยี่ยม เอ้ใบเหลืองเลย โอ้ เอา โอ้ โทษ จุดโทษตอนนี้
อยู่ๆเวสต์แฮมก็ได้จุดโทษนะคะ แต่ดูจากมุมเราก็คือเหมือนไม่น่าจะได้แต่ก็ได้นะ
เดี๋ยวต้องไปดู
ไม่รู้เขาใช้ VAR หรือเปล่าอ่ะ
VAR เอาละ
จุดโทษ โอ้เข้าไปแล้วเรียบร้อย เงียบกริบ
โอ้ย
ที่ลุกไปก่อนเดินเข้ามาแล้วนะคะ
แฮนด์บอล
แฮนด์บอลนะคะชนะได้จุดโทษตอนก่อนหมดครึ่งแรก กำลังเช็คอยู่นะคะตอนนี้ ว่าส่วนใหญ่ดูจอแปลว่าอะไร
แปลว่า
เราจะเปลี่ยนบท
มันสามารถ 50-50 ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ผู้ตัดสินในสนามนะที่มีอำนาจสูงสุด ยังไง
มาแล้วมาแล้ว ไม่ให้
อะไรวะ
What man VAR วันนี้แบบไม่ช่วยเลยอ่ะ ตอนนี้โวยวายกันใหญ่แล้วนะคะในสนาม
จบครึ่งแรก
จบครึ่งแรกแล้ว
ไม่ได้ อะไรวะ
พักครึ่งแล้วนะคะ หมดเวลา 45 นาทีกลายเป็นเจ้าบ้านตามอยู่ 0-1 นะคะ โดยวันนี้เนี่ย ยิงเข้าไปก่อนแต่ว่าโดน VAR ริบคืน แล้วก็มาโดนจุดโทษนะ แล้วพอตอนท้ายครึ่งแรกจะได้จุดโทษก็โดนริบ <laughs> ไม่ได้ยิงอีกนะคะ น่าสงสารมากก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอสู้ครึ่งหลังนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหา อะไรร้อนๆกินแป๊บหนึ่ง แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ UKticketfinder ที่ทำให้เราได้มาดูที่ดีๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็สัมผัสติดขอบสนามขนาดนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครสนใจอย่าลืมไปซื้อกันได้นะคะ พอพักครึ่งเราก็เข้ามาข้างในนะคะ ตรงที่เราอยู่เมื่อกี้ที่ของ Complimentary เขาก็แบบให้เครื่องดื่มฟรี ตกใจมากเลย ตอนแรกนึกว่าต้องจ่ายตังค์มันก็เลยไปสั่งฮอตช็อกโกแลตมานะคะ แล้วก็พวกเบียร์พวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือฟรีหมดเลย สุดยอดมาก อีกครั้งนะคะ ขอบคุณ UKticketfinder ด้วยนะคะ ให้ที่เรามาดีๆขนาดนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
Yeah. Oh yes. Shoot! Oh!
The Arsenal goal scorer number 7, Bukayo
เข้าแล้วตีเสมอ1-1เอ้ย เสียงอื้อๆแล้วค่ะแฟนๆกลับมาอื้อ
The Arsenal goal scorer number 14, Eddie Nketiah.
มาลูกสามแล้ว
สามแต้ม
ชนะใสๆแน่เลย
สามแต้มชัวร์
ใจมาใจมา แฟนๆดีใจกันใหญ่แล้วนะคะทุกคน จบเกมแล้ว จบเกมแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นกัน Arsenal ก็เอาชนะไปได้นะคะ 3-1 เป็นเกมที่ก็ถือว่ามันนะ แต่ว่าตอนแรกโดนเป็นครึ่งแรกที่แบบแย่มาก แล้วแบบ Arsenal ก็กลับมาพลิกกลับมาชนะ เอาชนะ แล้วก็ยิง 3 ลูก หน้าเราเลยที่ประตูข้างหน้าเราเลยแบบเห็นชัดแจ๋วทุกลูกนะสุดยอดมาก แล้วแบบแฟนๆ Arsenal ก็คือเชียร์กันโหดมากนะทุกคนแบบ ร้องเพลงจังหวะไหนแบบกรรมการเป่าไม่ถูกใจก็ด่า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 แบบเสียงดังมาก แล้วก็พอยิงได้ก็แบบกลับมาร้องเพลงเสียงดังแบบรู้เลยว่าแบบโมเมนตัมกลับมาแล้ว ใจมาแล้วมันก็แบบเชียร์กันเสียงดังแบบมันมากเลยค่ะ ประสบการณ์ดีๆอย่างนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณ UKticketfinder นะคะ ถ้าไม่มี UKticketfinder เราก็คงไม่ได้ที่นั่งดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ พอดูจบนะคะ เราก็ได้เข้ามานั่งในที่นี้นะคะ เพื่อมาหลบความหนาว วันนี้ 5 องศาคือหนาวมากแบบมือจะแข็งตายอยู่แล้วนะคะ ก็ มารอตอนที่ทุกคนเขาเดินไปขึ้นรถไฟใต้ดินกันนะคะ รออีกสักพักหนึ่งค่อยกลับ สำหรับสนามหน้านะคะ เราจะไปดูบอลที่ไหนอีก รอติดตาม กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อีกไม่นานเกินรอสนามหน้าแน่นอนค่ะ หรือว่าอยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาบอกกันได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังรอขบวนต่อไป เขาบอกว่ายังไม่รู้ว่ามันจะไปชานชาลาไหน